Per diventare campione non basta essere veloce. Devi dimostrare ogni giorno la determinazione che serve per essere il più veloce. Quando salgo in sella emerge un Enea diverso. La bestia.
เอาละครับคุณผู้ชม MotoGP ครับในสนามที่ สิบสอง ผ่านการซ้อมวันแรกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เช็คกลางปีนะครับที่ออโต้โมโตโดรมเบรโนนะครับที่สาธารณรัฐเช็ก เป็นการกลับมาสู่ปฏิทินการแข่งขันอย่างเป็นทางการในรอบ ห้า ปีของเบรโน ซึ่งก็ ถือว่าเบอร์โนทำได้ดีนะครับการกลับมาครั้งนี้รัฐบาลหันมากลับให้กลับมาให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนนะครับในเรื่องของการดึง MotoGP กลับไปอยู่ในเช็คอีกครั้งหนึ่งในรอบ ห้า ปีนะครับเพราะว่า สาธารณรัฐเช็กเนี่ย ไม่ได้จัดการแข่งขัน MotoGP มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ในรอบ ห้า ปีก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดี แฟนๆชาวเช็กเองนะครับก็ให้ความสนใจกับ MotoGP เยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับในสุดสัปดาห์นี้ พวกเขาเองก็มีการปูผิว track หรือว่า Resurface ใหม่ มี character ของสนามที่โดดเด่นชัดเจนอยู่แล้วนะครับทีนี้เราไปดูกันนะครับว่าที่เบรโนวันแรกเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆแล้วในการซ้อมนะครับตั้งแต่ Free Practice หนึ่ง ก็มีฝนตกแต่ก็แห้งเร็วกว่า แต่ว่าในรอบ Practice หรือว่ารอบ พี อาร์ เนี่ย ฝนก็ตกลงมาแบบกระหน่ำตั้งแต่ช่วงปลายๆของ โมโต ทู เลยนะครับ มาดูตัวเลือกยางก่อน ตัวเลือกยางอย่างที่เราได้คุยกันตั้งแต่การ preview นะครับเมื่อวานนี้ หน้า Soft Medium Hard เนี่ยให้มาอยู่แล้วนะครับเป็นยาง symmetric คือแก้มยางซ้ายขวาเหมือนกัน แต่ว่ายางหลังครับก็ยืนยันมาแล้วอย่างชัดเจนนะครับว่า ให้ยางมาสาม compound ซึ่งปกติเนี่ยยางหลังจะให้มาแค่สอง compound นะครับ ในสนามนี้ให้มาก็มีทั้ง soft medium hard นะครับแต่ว่าเนื้อยางฝั่งขวา จะแข็งกว่าฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าโค้งขวาแล้วก็ใช้ยางฝั่งขวาเยอะกว่า นี่คือยางฝนครับ ยางฝน soft medium ทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วก็ยางหลังก็เป็น asymmetric เหมือนกันก็คือแก้มยางฝั่งขวาก็จะมี compound ที่แข็งกว่าฮอเก้มาตินกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ ในภาพเนี่ยก็เป็นการจับนะครับใน pit ของอพิเลีย รถแข่งของมาโก้เบสเซคีครับ เบสเซคีทำเวลาในการซ้อมได้ดีนี่ก็คือฮอเก้มาตินครับ แชมป์โลกคนปัจจุบันนะครับนักแข่งชาว Spanish บาดเจ็บตั้งแต่ช่วงเวลาของการ เอ่อ ช่วง pre-season นะครับที่มาเลเซียนะครับกลับมาแข่งขันได้สามสนามอ่าสามสนามแรกกลับมาไม่ได้นะครับสนามที่สี่กลับมาที่กาตาร์เจ็บหนักนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ถอดใจแต่ว่าล่าสุดก็ตัดสินใจอยู่ต่อกับอาพิเลียนะครับสำหรับฮอเก้มาตินแล้วนี่เป็นสนามแรกที่กลับมา แล้วก็จริงๆแล้ว session มันธงแดงตั้งแต่โมโตทูนะครับลากยาวมาเพราะว่าฝนตกหนักมาก session ในรอบ practice ของ MotoGP ก็ delay ไปพอสมควรเลยครับ เกือบจะยี่สิบนาทีครับนี่ครับมาร์คมาเกส คุยอยู่กับมาโกริกามอนตี้นะครับ crew chief ของเขา คือ track นี่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าน้ำมันชุ่มมากแต่ ที่ต้องชื่นชมเลย ผิว track ใหม่แล้วก็ระบบระบายน้ำใหม่ของออโต้ โมโตโดรมเบอร์โนเนี่ยนะครับถือว่าระบายน้ำได้เร็วมาก คือสนามในยุคใหม่ๆนะครับต้องมีระบบ flooding หรือว่าการระบายน้ำที่ดีแล้วก็เบอร์โนทำให้เห็นนะครับฝนตกหนัก ระบายน้ำได้ดี นี่ครับ สจวตจาก เอฟ ไอ เอ็ม นะครับก็จะมีลอรี่คาปิลอซี่นะเป็นคนขับ ลงไปตรวจสอบในทุกๆส่วนนะครับคาปิลอซี่ก็เคยเป็นนักแข่ง MotoGP มาหลายสมัยนะครับ โด่งดังมาก่อน ลงไปตรวจสอบว่า track มันขี่ได้ไหม ลงไปตรวจสอบหลายๆอย่างนะครับ โหนี่ safety car โดดเด่นเลยอ่ะ นี่ครับทีมเรดิโอก็พูดคุยกันว่าจะเอายังไงดีนะครับ มาติน นี่เป็นจังหวะของไอโอคุระนะครับที่พลาดล้มในช่วงเช้ากับการซ้อมนะครับ high side นะครับ high side มาไม่ได้ความเร็วสูงนักนะครับแต่ว่าจังหวะเปิดคันเร่งเนี่ยท้ายสไลด์หนักมาก ก็เลยทำให้รถแข่งของไอโอคุระนี่พังยับเลยคุณผู้ชม เจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นต้อง แบกชิ้นส่วนกลับมาที่ pit นะครับ แล้วก็ปากทาง pit เปิดครับพอระบายน้ำออกมาได้นะครับเริ่มต้น session ด้วย track ชุ่มน้ำเลยออกมา นำโดยราอูเฟรนันเดสนะครับแล้วก็ โยฮันซาโก ช่วงแรกๆนะครับก็จะเห็นแจ็คมิลเลอร์นะครับมาโกเบเซกี้ที่โดดเด่นจริงๆแจ็คแล้วเนี่ยขี่ track ผลดีอยู่แล้ว แล้วก็นี่ครับเบเซกี้ออกมา แล้วก็จังหวะของเปโก้บันยานะครับหลุดลงไปบ่อกวดนี่ครับ go free จริงๆแล้วมีจังหวะที่ขึ้นมาได้ดีนะครับสำหรับเปโก้ในบางช่วงเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะยืนระยะอยู่ครับหลุดออกไปตรงโค้งสิบสาม หลุดออกมาอีกคนหนึ่งของโปเอสปาการโรครับสนามนี้เนี่ยโปเอสปาการโรนะครับลงมาขี่แทนมาริกเบียเลสที่บาดเจ็บไป โจอันเมียก็คึกคักเหมือนกันครับ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้นะครับโอ้วิ่งมาเจอแอ่งน้ำพอดีเห็นไหม จังหวะที่สะบัดตรงนี้นะครับโจอันเมีย นี่ก็ อ๋อเป็นจังหวะของมาโคเบซาคินะครับที่ล้ม วิ่งมาเจอแอ่งน้ำพอดีในจอเล็กนะครับ ในขณะที่เมียเนี่ยกำลังจะกำลังขยับขึ้นมาอันดับหนึ่งนะครับ replay ขึ้นมาให้ดู สองนาที ห้าจุดสี่สามเจ็ด สำหรับโจอันเมียนะครับ แต่ว่าคนนี้ครับยอดเยี่ยมจริงๆมาร์คมาเกส ไม่ว่าจะ track แห้ง track ฝนเอาอยู่หมดครับ improve เวลาแต่ละทีคุณผู้ชมดูเลยครับ อย่างในช่วงครึ่งทางเนี่ยลบไปจุดแปดนะครับเร็วกว่ากวาตาราโร่ที่นำในก่อนหน้านี้ เยอะมากนะครับเกือบหนึ่งวินาทีอ่ะ กดลงไปทีนะครับสองนาที สี่จุดสี่ กวาตาโร่เองก็ค่อยๆ improve ขึ้นมา แล้วก็จะมีเนี่ยครับทั้งเบสเซคีเองก็กลับมาขี่ได้นะครับ รวมไปถึงฮอกเก้มาติน ที่พอหลังผ่านประมาณ สี่สิบ นาทีครับ track มันเริ่มแห้ง โดยเฉพาะในส่วน Racing Line แต่ว่ามันยังไม่พอครับ ยังไม่พอที่จะทำให้นักแข่งเนี่ยใส่ slick ทั้งหน้าและหลังลงมา นี่เป็นจังหวะของมาร์คครับมีมาตินขี่ตาม มาตินต้องทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาฟื้นกลับมาแล้วก็เรียกความมั่นใจมาให้ได้เร็วที่สุด แล้วในช่วงท้ายครับอเล็กมาเกสที่กำลังจะกดเวลาเข้าโค้งซ้ายล้มไปครับคุณผู้ชมคลิปหน้าหาย ช่วงประมาณเจ็ดนาทีสุดท้ายนะครับอเล็กมาเกส ต้องรีบวิ่งกลับไปเลยครับโค้งเจ็ดนะครับเป็นจุดที่เป็น long lap penalty ที่เราพูดคุยกันว่า long lap penalty จะอยู่จุดเดิมไหมอยู่จุดเดิมครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนองศา ความกว้างให้มากขึ้นแล้วก็มีการ ทาสีเขียวไว้อย่างชัดเจนว่านี่คือ track limit นะ อย่าหลุดมาเหยียบเชียว นี่ก็เป็นเปโก้บานาย่าครับคุณผู้ชม ช่วงท้ายๆแล้วยังอยู่ที่สิบสามอยู่เลยอ่ะ ขี่ไม่ได้จริงๆครับเปโก้ในขณะที่ทีมงานของเกรซินี่นะครับก็เตรียมรถให้กับอเล็กมาเกส ไว้เพื่อให้เขาออกไปขี่ให้ทันครับคุณผู้ชมฮอเก้มาติน มาตินเนี่ยเวลาในช่วงประมาณสิบห้านาทีถึงสิบนาทีสุดท้ายนะครับไต่ขึ้นมาอยู่ใน top five ได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมมาก กับคนที่เพิ่งหายบาดเจ็บมานะครับอเล็กมาเกสกลับมาแล้ว ออกไปขี่เหลือแค่สามนาทีครับรวม out lap นะครับก็จะวิ่งแค่รอบเดียวอะ่ะ แต่อเล็กเองก็เอาจริงแล้วก็มี feeling อยู่แล้วนะครับแล้วดูคุณพ่อครับฮูเลีย คุณพ่อฮูเลียมาเกสครับลุ้นหนักเลยสำหรับลูกชายนะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่ คิว สอง ได้สำเร็จ สำหรับอเล็กมาเกสครับคนที่ถูกเบียดตกออกไปก็คือราอูเฟร์นันเดสตกไปที่อันดับสิบเอ็ดครับ โอ้โหเจ็บใจครับราอู และนี่ก็เป็นคนที่เร็วที่สุดนะครับมาร์คมาเกสเร็วขึ้นไปจากเดิมนะครับจากนี้สองนาที สี่จุดสี่ ช่วงท้ายกดลงมาอีกนะครับสองนาที สามจุดเก้า เร็วขึ้นกว่าเดิมประมาณครึ่งวินาที เห็นไหมครับที่บอกว่ามาร์คมาเกสเนี่ย improve แต่ละทีคือ improve โหดมาก All Time Lap Record ทำไว้โดยมาร์ค มาเกสนะครับ track แห้งก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เลยนะครับ นาที ห้าสิบสี่จุดห้าเก้าหก กลับมาตรงนี้ครับใน pit ของมาติน ทีมงานแล้วก็ทุกคนก็มาตบมือให้เลยครับว่า โอ้โห ยอดเยี่ยมมากฮอเก้ มาดูผลกันครับ กับการซ้อมในฟรีในรอบ practice ครับ มาร์ค มาเกสเร็วที่สุดเลยนะครับ ใน track กึ่งแห้งกึ่งเปียก สองที่ สามจุดเก้าสามห้า ครับ อันดับ สอง ก็แน่นอนครับ การันตี track ฝนสำหรับโยฮันซาโก้ สองที่ สี่จุดสี่ ก็นะครับ ก็ตามประมาณครึ่งวินาที ฟาบิโอกาตาโร่นะครับ มากับ track ฝนได้ดีเลยนะครับ ปีนี้ สองที่ สี่จุดหก อ่า สี่จุดสี่หกห้า อยู่อันดับที่ สาม นะครับ อันดับที่ สี่ ก็เป็นทางฝั่งของมาโกเบเซคีอันดับ ห้า ฮอเก้มาติน เวลาใกล้เคียงกันมากครับ ทั้งเบเซคีกับมาตินห่างกันอยู่ ศูนย์จุดสอง นะครับ อันดับที่ หก แจ็คมิลเลอร์ครับ track ฝนเมื่อไหร่บอกแจ็คได้เลย อันดับที่ เจ็ด ครับโจอันเมีย อันดับที่ แปด เป็นบัสเซนินี่ครับ อันดับ เก้า อเล็กมาเกส แล้วก็อันดับที่ สิบ เป็นเปโดรคอสตาทีนี้เรามาดูหน่อยว่า สิบ อันดับแรกมีใครบ้างนะครับ รถแข่งดูคาติมีแค่ สอง คันนะครับ ก็คือมาร์คมาเกสกับอเล็กมาเกสนะครับ อันดับ หนึ่ง และ เก้า Honda มี สอง คันครับ ซาโก้อันดับ สอง แล้วก็โจอันเมียอันดับ เจ็ด ยามาฮ่ามี สอง คันเช่นเดียวกันครับ ฟาบิโอกาตาโร่กับแจ็คมิลเลอร์อันดับ หก นะครับอพิเลียสองคันครับ มาโกเบเซกี้กับฮอเก้มาตินนะครับ สี่ และ ห้า แล้วก็รถแข่ง เค ที เอ็ม มี สอง คันเช่นเดียวกันครับ เอเนียบาซินีกับเปโดรคอสตาอันดับ แปด และ สิบ สิบเอ็ด เป็นของราอูครับ สิบสอง เฟมิน สิบสาม เปโก้นะครับ สิบสี่ อเล็กซ์ริน อ่า สิบสาม อเล็กซ์รินครับ สิบสี่ เป็นเอ่อขออภัยเอาใหม่ สิบสาม เป็นเปโก้เปเนน่านะครับ สิบสี่ อเล็กซ์ริน สิบห้า เป็นแบรดบินเดอร์ แล้วก็ สิบหก เป็นฟาบิโอดิจิอันอันโตนิโอ อันดับที่ สิบเจ็ด โปเอสปากาโรนะครับ มาขี่แทนโมริกเบียเลส สิบแปด ออกุสโตเฟรนเดส ลงขี่ wild card ให้กับยามาฮ่าครับ อันดับที่ สิบเก้า มิเกลโอลิเวรา ยี่สิบ เป็นของไอโอกุระครับ โอกุระเองกับสนามนี้ยังยกระดับไม่ได้ โดยเฉพาะใน track กึ่งแห้งกึ่งเปียกนะครับ ก็ต้องรอดูใน track แห้ง โอกุระจะขี่ได้ดีแค่ไหน ทากะนาคากามินะครับ ที่มาขี่แทนกล้อง วันแรกก็ยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะครับ จบการซ้อมในรอบ practice อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สองที่ หกจุดสี่ ก็ถือว่าตามผู้นำอยู่ประมาณ สองจุด สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ประมาณนี้ แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ก็เป็นของลูก้ามารินีนะครับ มารินีเองก็เข้าใจได้เพราะว่าเขาไม่อยากฝืนครับ เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่ ถ้าขี่ใน track ฝนแล้วล้มเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาได้ ทีนี้มาดู best sector หน่อยคุณผู้ชม เอ่อ best sector ครับ ก็จะเป็น sector หนึ่งนะครับ เป็นมาร์คมาเกสเร็วที่สุด sector สองเบสเซคีนะครับ sector ขออภัยนะครับ sector หนึ่งนะครับเป็นมาร์คนะครับ อันดับสองเนี่ยเป็นเบสเซคีอันดับสามเป็นแจ็คมิลเลอร์ แล้วก็ sector ที่สองก็ยังเป็นมาร์คอยู่ ตามด้วยซาโก้กับฟาบิโอควาตาราโรนะครับหนึ่งกับสองมาร์คกินครับใน track ฝน sector ที่สามนะครับเป็นซาโก้ต่อด้วยมาร์คแล้วก็ควาตาราโรนะครับ แล้วก็ sector ที่สี่มาตินคุณผู้ชม เออกับ chicane กว้างๆแบบนี้เนี่ยมาตินเร็วเฉยเลย ตามด้วยซาโก้แล้วก็มาร์คมาเกส ถ้าเราดูแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพ track มันมันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย มีโอกาสที่มาร์คมาเกสจะชนะสูงมาก ก็ต้องรอดูว่า track แห้งในวันพรุ่งนี้เนี่ย จะมีสถานการณ์อะไรที่เราจะได้เห็นกันหรือไม่นะครับ Fastest Lap ของมาร์กนะครับทำไว้สองนาที สามจุดเก้าสามห้า นะครับ แต่ว่า Ideal Lap Time ก็คือรวมเวลาที่เร็วที่สุดแต่ละ sector นะครับ ของมาร์ค sector หนึ่ง sector สองนะครับ ของซาโก้ sector สาม ของมาติน sector สี่เนี่ยเร็วเร็วกว่าเวลาของมาร์คอยู่จุดนะครับ ศูนย์จุดสาม นี่นะครับมาร์คมาเกส จะแห้งจะฝนก็มาครับสำหรับมาร์คเร็วจริงๆ คุณผู้ชมอ๋อนั่นคือการซ้อมในรอบ practice ครับรอบ PR ก็เป็นการแบ่งกลุ่มของการ qualify นะครับ สิบ อันดับแรกจะผ่านเข้าสู่ Q สอง แบบอัตโนมัติ ส่วนอันดับที่ สิบเอ็ด ลงไปนะครับ ก็ต้องไปเหนื่อยในรอบ คิว หนึ่ง แล้วก็ลุ้นกันดูครับว่า สอง อันดับแรกใน คิว หนึ่ง ใครจะผ่านเข้าสู่ คิว สอง ต่อไป การ qualify ก็จะมีในช่วงประมาณบ่าย สี่โมงกว่าๆนะครับ ของเวลาบ้านเรา แล้วก็การแข่งขันในรอบ sprint นะครับ ก็จะมีขึ้นในเวลา สอง ทุ่มตรงในคืนวันเสาร์ตามเวลาประเทศไทยนะครับ การแข่งขันรอบในรอบ main กลางปีของรุ่น MotoGP ก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ ก็จะแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรง หนึ่งทุ่มตรงเวลาบ้านเรานะครับ ถ่ายทอดสดก็สามารถติดตามกันได้นะครับ หลากหลายช่องทางนะครับ หลักๆในเมืองไทยที่ถูกลิขสิทธิ์เลยนะครับ ก็จะเป็นทาง True Vision Sport ที วี MotoGP หนึ่ง ช่อง หกหนึ่งแปด นะครับ หรือหลายท่านนะครับก็อาจจะมีการซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่าน MotoGP หรือแม้กระทั่ง Sport Now ก็มาติดตามไปด้วยกันนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับกับการรายงานผลการซ้อมรอบ Practice หรือว่ารอบ PR ของ MotoGP สนาม สิบสอง นะครับ เช็คกลางปีที่ Auto Motodrome Brno นะครับ กลับมาครั้งแรกในรอบ ห้า ปี เดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ Qualify Sprint แล้วก็รอบ Main Race ครับ